สวัสดีครับฮะทุกๆคนชมรมคนชอบหมี เฮ้ยเบื่อว่าวันนี้ผมจะมาเล่นเกม RainbowSix นะครับผมได้ทำการซื้อมาในราคา เก้าสิบเก้า บาท RainbowSix Standard Edition เหลือเพียง เก้าสิบเก้า บาทด้วยโค้ดอารูนี่อ่านถูกป่ะปะอ่าเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นซื้อเลยในเมื่อคุณทำแบบนี้กับผมผมก็ต้องสนองโดยการกดซื้อตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีคำว่า ใส่รหัสโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็ใส่แค่คำว่าอารูนี่เข้าไปนะครับนั้นก็กดยืนยันแล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับเก้าสิบเก้า บาทเลยครับเออจากสองร้อยกว่าบาทเหลือเก้าสิบเก้า บาทเลยครับนะผมได้ทำการซื้อไปแล้วนะครับแล้วผมมารีวิวทีหลังเนี่ยไปไปเล่นไปดูในเกมเลยว่าเป็นยังไงไปก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาเล่นเกมให้ดูนะไม่ชอบก็ปิดไปนะครับพิมพ์ได้ว่าอะไรไม่ได้บังคับมาให้ดูนะสำหรับใครที่ฝืนใจเข้ามาดูนะครับก็จะมาเล่นนิดหน่อยๆนะครับเพื่อมารีวิวเกมนี้นะครับไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับก็แค่ในซื้อมาในราคา เก้าสิบเก้า บาทมันเป็นโปรโมชั่นนะครับเพียงให้เราใส่โค้ดนะครับคำว่าอารูนี่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันสำหรับใครอยากเข้าไปซื้อนะครับถ้าเห็นผมเล่นแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยฝีมือโคตรกากว่ะถ้ากูเล่นเนี่ยกูเก่งกว่ามันตั้งเยอะนะครับมึงก็ไปซื้อเองนะครับแล้วก็เล่นดูไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอาจจะแนะนำระบบอะไรไม่ค่อยเก่งนะครับก็อย่าว่ากันนะครับถ้าอยากรู้อะไรก็ซื้อไปเล่นเองนะครับโอเคนะนี่นะครับมันก็จะมีให้เลือกนะครับว่าจะเล่นแมตช์อะไรนะครับแมตช์แข่งขันเร็วเลยซ้อมจัดอันดับเลยกูยังเล่นไม่ได้จัดอันดับก็เล่นไม่ได้นะครับตึกสูงนี่มันมีเวลาแปดวันแสดงว่ามันเป็นแมตช์พิเศษนะครับสำหรับเราต้องเล่นมือใหม่นะครับนี่อ่ากดเข้าไปแล้วแล้วก็รอสักครู่นะครับเอ้ยสักครู่นะครับแพ้ถูกแล้วตลกไหมเออตอนนี้ก็มีทหารใหม่ห้านายนะครับที่กำลังจะไปเข้าสู่สนามรบและจะไปฆ่ากันตายไปข้างหนึ่งนะครับ เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมคือตัวนี้นะครับนี่ไอตัวหน้าดำๆนี่ทำมึนทำมึนทำหน้าเข้มๆเหมือนจะไปฆ่าพวกมึงเนี่ยครับจะไปฆ่าใครสักคนนี่แหละนะไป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  บอกเลยว่าเกมนี้ใช้ทั้งจอยใช้ทั้งเมาส์เล่นได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของทุกคนเลยนะครับว่าใช้อะไรแต่ผมใช้ทั้งสองอย่างนะครับเออเวลาจนตัวก็ใช้เมาส์ใช้จอยเอ้ยใช้เมาส์ใช้แป้นพิมพ์นะครับเอาไปเสริมความแกร่งเสริมความแกร่งความแกร่งพี่อะไรความแกร่ง <laughs> อ้าวเสริมเสริมไม่ได้เสริมไม่ได้นี่หว่าเมื่อกี้มันคือหน่วยสอดแนมของคนอื่นนะครับมันเป็นตัวเล็กๆเลยครับ ที่มันจะสอดแนมไปตามพื้นนะครับไม่รู้ว่าทุกคนเคยดูหรือยังเดี๋ยวผมอาจจะอธิบายให้ฟังเองสามารถติดตั้งเอ่อกับดักกับดักอ่ะติดตั้งกับดักก่อน เพื่อให้มันแบบวิ่งมาแล้วก็เหยียบตุ้มระเบิดเลยสามารถนอนได้นอนได้ เพื่อนโหดว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเรียบร้อยกากเราลองมาใช้จอยเล่นดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเออ เบื่อเบื่อก็ปิดไปเลยนะเออผมก็เบื่อเหมือนกันเนี่ยเบื่อเบื่อก็ปิดไปเลยนะไปไปไปติดตั้งระเบิดเสร็จละ เอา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 ไอ้หนูไอ้หนูมาทำไม มาทำไมมาทำไมหน่วยสอดแนมเหรอไม่ไม่ได้รับอนุญาตให้มาเราต้องปกป้องไอ้ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยมันเป็นแก๊สระเบิดนะ อ้าว <laughs> ก็ไปยิงอุปกรณ์ทีมไหม <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาไอ้สัตว์ เอาเพื่อนแตก เอามันอยู่นู่นอยู่นู่นไปสำรวจสำรวจตอนนี้เราได้สลับทีมเรียบร้อยเราเป็นทีมแบบทีมทีมบุกบ้างนะ เราก็ได้รับเป็นไอตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยเราต้องไปสำรวจนะครับเออสำรวจทีมว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะเออมาแล้วมาแล้วสวัสดีข้าศึกอยู่ตรงไหนนี่ พวกเจ้าอยู่ตรงไหนซ่อนอยู่ตรงไหนนี่ไม่อยู่ตรงนี้สินะสามารถปล่อยเครื่องช็อตไฟฟ้าได้นะครับไอ้ที่เราบังคับอยู่เนี่ย มันเป็นเครื่องแบบเครื่องรถบังคับอะไรประมาณนี้นะครับเฮ้ยนี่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 โอ้ยโอ้ยโดนยิงสัตว์บุกแบบสายฟ้าลับโยนระเบิดไปแล้ว ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บใช่ไหม เฮ้ย อ่ะโอ้ยเฮียโอ้ยอะไรวะ โอ้เราโดนระเบิดใช่ไหมเนี่ยมึนเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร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  เคลียร์เคลียร์ <coughs> โอ้ยช่วงนี้เสียงแหบจังวะ <coughs> สงสัยส้นตีนติดคอแน่เลย โอ้ยเฮียแม่นชิบหาย โอ้ยโอ้โหมาซ้ำด้วยใจร้ายจังเลยโอ้ยหน้าคนนี้โหดมากเลยหน้าเหมือนลุงข้างบ้านเลยมารู้สึกว่าแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ตัดสินแล้วนะเราจะต้องชนะให้ได้ถ้าเราไม่ชนะมันก็จะชนะนะเข้าใจเปล่าเออโอเคนะไม่งงใช่ไหม งั้นก็ไปพูดเยอะเจ็บคอดูดูเอาดูดูไปไม่ดูก็เปลี่ยนช่องโอ้ยเฮียโอ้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 ยกดเฮียอะไรก็ตีอ่ะไป โอ้ย ไปดิ ไปดิ อ้าวชนะเฉยกูยังไม่ทำอะไรเลย ฆ่าตัวตายได้ไหมตอนเนี้ยอ๋อชนะนะทุกคนนะเออเดี๋ยวไปเจอแมปต่อไปไปไปบุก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  นี่มันทรงญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย ติดตั้งสิ่งกีดขวางเออ รู้สึกว่ากล้องนี้มันจะแบบหนาเตอะไปเนาะมันบัง มันบังทิศทางหมดเลยแบบบังบังมุมมองไปหมดเลย พวกมันอยู่ตรงไหนเฮ้ยเหี้ย ตั้งติดตั้งสิ่งกีดขวางให้พวก นายไม่ต้องห่วงหรอกเราไม่มีพัฒนาการที่จะเก่งขึ้นอีกแล้วเรากากได้แค่นี้แหละนะเราไม่มีเก่งขึ้นแล้วนะเออจะกากลงกากลงนี่ใช่มันจะกากลงอีกนะ พวกนายไม่ต้องห่วงเราโอเคตั้งกับระเบิดเผื่อมีควายจะวิ่งมาทางนี้เฮ้ยอ๋อโดดได้โดดได้ชึบนี่โดดโดดได้อันนี้ตรงนี้โดดได้แล้วเฮ้ยผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบคือแบบตรงเนี้ยของเกมนะบางส่วนของเกมนะครับคือมันมืดนะครับแล้วแบบเวลามองมันตาลายไม่รู้ว่าแบบมันมองศัตรูแล้วมันมันมันมืดไปหมดอ่ะมันกลมกลืนกับเนื้อผิวไปหมดนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นของมันแบบ มันเป็นไงวะเขาผู้สร้างเกมมันต้องการแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงหรือว่าตาผมมันกากหรือว่าจอผมมันกากอะ ตาผมมันลายเหรอว่าไง ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมเลยไม่ชอบส่วนนี้ของเกมเนี่ยมันมันมืดตึ๊บเลยแบบมืดมากๆเลยครับ ไม่เห็นตัวละครตัวอื่นเลยนะครับ แบบศัตรูครับนี่นี่ลืมบอกว่ามันสามารถไต่กำแพงได้ จึ๊บ นี่เราเป็นสไปเดอร์แมนเลย เฮ้ย ตูดนี้สวยจังเลย ว้าว โอ้ว้าว โอ้อยากอยู่แบบนี้มานานๆ โอ้ไม่อยากขึ้นไปเลย เอ้ย เข้าไป เข้าไปดีกว่าจึ๊บ จึ๊บ
The defuser is no longer in your possession.
สัตว์เอ้ยอ้าวอีนี่หมอบตรงนี้ เป็นไงไหนดูดิภาพช้าหน่อยดิ เฮ้ยโดนหัวกูแล้วระเบิดกูโยนไปไม่โดนมันด้วย โอ้โห เรามาเล่นอีกสักตาแล้วกันนะ เออ ผมจะไปนอนละ ไปบุก โอ้ยมีกิจมีกระจิตกระใจสู้มากตอนนี้ ไปไปบุก ช่องนี้ขี้เกียจนะบอกเลยนะครับ ไม่ต้องมาดูนะ มันไม่สนุกจะให้ดูจบยังไงใช่ไหมเออ ตั้งระเบิด ไอ้เหี้ยโอ้ย ไอ้โง่ <laughs> มึงจะโยนระเบิดใส่ตัวเองครับอืมควรไปเกาะกลุ่มกับเพื่อน ไอ้เหี้ยเพื่อนตกใจหมด
Op four, last stop standing.
โอ้ย สัตว์ อ๋อ อยู่ข้างนอกนี่เอง โคตรเก่งเลยมึงเนี่ย เออปืนลั่น ปืนลั่น โทษที ทำรูแม่ง ทำรูแม่งเลย ทำรูแล้วก็ปิดฝาไว้ เออ นี่ต้องการอะไรจากสังคมวะมึงเนี่ย ทำเพื่ออะไร เพื่อนตาย เพื่อนตายแล้ว เอ้า สงสัยมันอยู่ข้างล่างแน่เลย
Op four, last stop standing.
เอา <laughs> ไอ้ควาย ตัวระเบิดตายเฉยเลย
Op four has deployed a defuser. You need to destroy it. Protect the bombs. Disable the defuser.
ปิดแม่งโอ้ย ตัวปิดอ่ะ เออ ไม่รู้จะโหดไปไหน เมื่อกี้มึง มืดมาก กูไม่เห็นมึงเลยเมื่อกี้
Bomb defuser has been
เออ กูไม่มั่นใจด้วย กูเลยยิงไปนะ
successful.
เมื่อกี้ไม่เห็นมึงจริง มืดตึ๊บเลยนะ ถ้าคนดูเห็นแสดงว่าคนดูเก่งนะ กูยังไม่เห็นเลย มืดตึ๊บแบบมืด มืดจริงๆนะ เอาละ เราจะไปสำรวจตรงรูเล็กๆนี้กันนะ อ้าว ไอ้เพื่อนแซงมาทำไม เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เห็นใครบ้า สัตว์ไป
Must be located and
เมื่อกี้มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม ไปเลย ฉันเลือกนาย เฮ้ยอ๋อตรงนั้นไง ตรงนั้นกูเห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้ยหืม ไอสัตว์ เมื่อกี้ผม เออตันไปกด เออเมาส์กลางนะครับ มันก็เลยจะไปอยู่ที่โดนนะครับ ไม่งั้น โอ้ย มันเสร็จผมแล้วนะครับ
You located a bomb.
เฮ้ย ไม่เห็นจริงดิ น่ะน่ะน่ะ เออ ไอ้ เฮ้ย เพื่อน เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วเพื่อน ระวังระวังระวังเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย กูนี่มั่วจริงเลย เป็นไง แพ้ราบคาบเลย แมตช์เนี้ย เฮ้อเฮ้ เออ เป็นไงสนุกไหมสนุกหรือเปล่าสนุกไหมเออก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับนะก็นะนั่นแหละนะอาจจะมีวันสองวันที่ผมไม่ลงคลิปก็เพราะว่าผมพักสมองนั่นเองนะจะทำทุกวันสมองผมตื้อนะครับโอเคนะเข้าใจตรงกันนะขอให้ดูคลิปจนถึงจบเลยแล้วกันนะจะได้ฟังเสียงผมพูดผมบ่นให้ฟังเนี่ยตอนเนี้ย นะก็เข้าใจด้วยว่าอาจจะวันเว้นวันนะครับที่ผมจะลงคลิปนะครับนะก็ไม่ดูไม่เป็นไรนะก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่เป็นไรดูช่องอื่นก่อนก็ได้นะไม่ไปไปดูเลยนะไปดูไม่ต้องไปดูช่องผมไปเลยไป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 เลยไปเลย ก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับก็บอกว่าขอบคุณสำหรับสามสิบสี่ subscribe นะครับ นะมาถึงสามสิบสี่แล้วเป้าหมายต่อไปผมอยากให้ถึงห้าสิบก็พอนะครับ <laughs> ห้าสิบ ห้าสิบ subscribe ก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าชาตินี้ผมจะได้จะถึงพันกับเขาหรือเปล่านะครับชาตินี้นะครับผมก็ไม่รู้เลยนะผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะ ถึงมันจะตลกไม่ตลกผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับนะจะทำไปเรื่อยๆแหละนะบางครั้งก็อาจจะลงคลิปอื่นบ้างนะครับคลิปที่ไม่ใช่คลิปเกมนะครับแบบคลิปกินเที่ยวฮาเฮบายเออไม่ใช่ไม่ใช่เออมันมันนี้มันช่องอื่นเฮ้ย <laughs> เออแบบนั้นแหละนะครับประมาณนั้นแหละนะก็คลิปกินคลิปเที่ยวนะครับไม่เข้าใจอะไรวะฮะ เออไปละบ๊ายบายจุ๊บ